ผ่านไปครับท่าน รับใช้ท่านผู้ชมช่วงแรกเจ็ดแปดแปดเพลงด้วยกัน ฟังท่านผู้งานเพลงใหม่เก่าคละเคล้ากันไปนี้ครับท่านทั้งหลาย สำหรับช่วงเวลาหลัง ที่ท่านผู้ชมจะได้รับฟังและก็ชมผลงานการแสดง ของดนตรีสายันสัญญาต่อจากนี้ ประเดี๋ยวท่านจะได้รับฟังผลงานเพลงใหม่อีกมากมายเยอะแยะครับ ที่สายันสัญญาได้นำมาฝากท่าน และก่อนอื่นนั้น สายันต้องขอกราบ สวัสดีแด่บรรดาท่านผู้ชมแฟนเพลงท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวลพบุรี พร้อมทั้งชาวตำบลใกล้เคียง ทั่วทุกสถานที่ อันเป็นที่รักยิ่งของสายันสัญญาทุกท่านครับ สายันสัญญามารับใช้ท่านในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่แน่นอนครับ ผมคงจำไม่ได้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ แต่บ่อยครั้งครับที่เราพบกัน ทุกๆครั้งที่มารับใช้ ก็ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธาได้รับความเมตตาและสงสาร จากท่านผู้ชมพี่น้องชาวลพบุรี ซึ่งยังให้ความอุปการะกับชาวคณะดนตรีสายันสัญญาเป็นอดีตยิ่ง ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะไม่มากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ล้นด้วยน้ำใจของท่านเหลือเกิน สิบปีแล้วครับท่านทั้งหลาย ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ด ที่สายันสัญญาตระเวนรับใช้บรรดาท่านผู้ชมแฟนๆมาทั่วฟ้าเมืองไทย แทนที่แรงศรัทธาแรงใจสายทานศรัทธาทานน้ำใจของบรรดาท่านผู้ชม จะหยุดไหลนิ่ง แต่เปล่าเลยครับท่าน มันกลับตรงกันข้าม สายทานศรัทธาทานน้ำใจของบรรดาท่านผู้ชมยังหลั่งไหลเชี่ยว และไหลรวมชโลมหัวใจให้สายันได้รับแต่ความอิ่มเอิบ ได้รับแต่ความชุ่มฉ่ำอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะพบกันบ่อยครั้ง แต่ท่านผู้ชมก็ไม่เคยที่จะเบื่อหน่าย ยังให้ความรัก ให้ความอุปการะกับสายันด้วยความจริงใจ พระคุณของท่านนั้นสายันไม่เคยลืมครับ ฉะนั้นจึงคิดว่าโอกาสหน้าครั้งอีกต่อๆไป ถ้าสายันมารับใช้ แรงใจแรงศรัทธาสายทานศรัทธาทานน้ำใจของท่าน ที่สายันจะได้รับ คงเหมือนกับครั้งนี้ กรุณาให้ความรักเมตตาและสงสารอุปการะ กับสายันไปนานๆเถอะครับ โปรดจงคิดซะว่าสายันสัญญานั้น เป็นบุตรหลานของท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวลพบุรีแห่งนี้ ไว้อีกสักคนก็แล้วกัน ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย
เออ อุตส่าห์ตามมา เออเจ้ามาคุณเอ๋ย
โอ้โอ้โห
โอ้เจ้ามาคุณเอ๋ยตามมา
ตามมาจากซอยพาณิชย์ พ่อยกพ่อยก
ถึงวังตะกู โชคดีครับ
โอ้โห
เอ
วันนี้
อ รวยซะ
ไม่ได้เขาแย่เลยวันนี้
รวยจริงๆอุตส่าห์ให้สายันหมดตัวมันไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้เขาแย่เลย โอ้โห
มาจากวังตะกูเจ้าของสนามมา
ดีใจ ผู้มีจิตเมตตา
เจ้าคุณเอ๋ย
ขอบคุณขอบคุณ
มาคล้องสร้อยคอปากนี่แห้งเชียว
บริจาคทรัพย์ไม่ไม่ยอมประสงค์ออกนาม
โอ้ตัวเองก็ปากแห้ง
พวงมาลัยไม่ยอมคล้อง
โอ้เจ้าคุณเอ๋ย
กราบขอบพระคุณครับ
ที่เราอยากได้
เสี่ยเอกชัย ซึ่งมีน้ำใจมอบให้
เออเออเจ้าคุณเอ๋ย ไหนถ้าเป็นถ้าเป็นสร้อยแค่นี้ก็สบายนะ
เมื่อกี้จากเจ้าของรถทัวร์ สุพรรณบุรีเสี่ยเอกชัยมอบโอ้โหสร้อยทองคำหรือเปล่าวะ
เออ ดูให้ดี
ทองคำครับทองคำ
โอ้ยดีจะเป็นทองเขย่าหรือเปล่า
แล้วตะกี้นี้ก็จากเสี่ยลพบุรีเสี่ยทัวร์ลพบุรี
เออดวงดี
แต่ทัวร์นี้แน่นอนฮะตามไปให้ถึงอุตรดิตถ์มาให้ถึงลพบุรีหลายๆสถานที่
ไปว่าแกเลย
คุณเอ
เดี๋ยวแกน้อยใจ
๋ย
คือ
เมื่อไหร่เกิดกี่ชาติเราจะได้สักเส้นหนึ่งไหม ไอ้
พยายามขยันนะเนี่ย
ไอ้คนเราที่จะให้ไม่ให้
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่าน วันนี้มีการถ่ายทำวิดีโอธรรมดาแล้วในชีวิตสายัญญาไม่เคย ไม่เคยให้ใครมาถ่ายวิดีโอ ขนาดคุณนายมยุรีที่ สถานีวิทยุกองพลปตอ แฟนผู้การมาถ่ายยังมีเรื่องราวทะเลาะกันถึงกับไม่ยอมเปิดแผ่นมาตั้งนาน แต่สำหรับนี่แม่ลพบุรีเปรียบเสมือนแม่คนที่สองผมเลยทีเดียว อุปการะข้าวสุกแต่ละมื้อแต่ละมื้อมาทานไม่รู้กี่ร้อยมื้อชีวิตชาวคณะเป็นร้อย เพราะฉะนั้นต้องยกให้เขาคนหนึ่ง จะถ่ายจะทำอะไรก็ทำ <laughs> ยกให้เขา
กินเท่าไหร่
ต้องยกให้คนหนึ่งทั้งประเทศนี่ต้องยกให้เขา
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด มากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีใช่ไหมคุณนะ
นี่ก็เตรียมจะไปกินอีกแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้กินอีกเช้ากินอีกพรุ่งนี้เล่นสิงห์บุรีกลับมากินอีกกินเสร็จแล้วไปตาคีตาคีกลับมากินอีกหยุดอีกสิบเอ็ดวันมากินอยู่ที่นี่แหละ
ฟังเพลงดิ
แม่จ๋าจะเหลือกระดูกของคราวนี้แหละ
หัวเราะไหนลองหัวเราะอีกทีสิ หัวเราะดิ
เพลงต่อไป
หัวเราะเสียงเหมือนวิยดาเหมือนไอ้อูมจริงๆแม่
โอ้โห เออไปไล่เขา
ฟังเพลงกันดีกว่าครับจากนี้สายันสัญญาขอนำพาพี่น้องชาวลพบุรีไปเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่า แล้วหลังจากนั้น เราก็ไปแวะชม ไปแวะชมงานจากชาวเขาเผ่าแมว ลองไปชมเขาดูซิว่า เขามีศิลปะอะไรประจำ ภาคของเขา มาเสนอสนองให้เราชมกัน หลังจากชมศิลปะของพี่น้องชาวภาคเหนือ จากชาวเขาเสร็จแล้ว ก็ เราก็มาทัวร์กันต่อไปต่อครับยังไม่สิ้นสุด ไปเจอกันที่นู่นกันแล้วกัน ปะกันตี้เจียงไฮ้